ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา บ้านปู่ชายน้อยเนาะค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะตอนนี้ก็มีงานบุญเนาะค่ะงานวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะว่าปู่ชายน้อยสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ปู่ชายน้อยเนาะค่ะย่าทับทิมเนาะค่ะ
แม่ยาทับทิมกับแม่เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นงานหยังเนาะค่ะ มีต้นเงินปู
งานพระป่า งานพระป่าเฮ็ดน้อยๆนี่ละ สายบุญของปู่นี่ละ
ค่ะ ซึ่งว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงปูนะคะตัวเลข
งวดที่ผ่านมาเนาะ โค้งสุดท้ายมันก็เข้าอยู่
ค่ะ แต่ว่าลูกว่าได้มาตามเนาะปูเนาะ
แม่นเข้า10
ค่ะ โค้งสุดท้ายได้ตัวใดปู
ได้10
โอ้เสียดายเนาะ ลูกมาทายแต่กลางโค้งเนาะบ่ได้พาทายโค้งสุดท้าย
แม่น
ค่ะ
มัน3-4งวดแล้วเด้โค้งสุดท้ายบ่มาแต่ว่าเลขมันเข้าอยู่
ค่ะ มันงานหลายปู
แม่น
ค่ะ ท่านปูมีตัวเด็ดธนาโทรบอกรถปูสิได้เว้าเอาก็ได้เอาตัวเลขลงสินะค่ะ
แม่น
ค่ะ
มันก็
งวดนี้เป็นจังไดปู มีแนวทางตัวเลขเราบอก
งวดนี้ปู่ก็ไปเอาพุ่นละทั้งอำเภอเพ็ญ
ค่ะ
ไปเอาน้ำ ปู่ทั้งพุ่นละปู่ศรีโทญาศรีปทุมอยู่พุ่น
ค่ะ ค่ะ
ปู่ไปก็ได้มาหลายเมื่อแล้วละตัวเลขนะ
ค่ะ ค่ะ ไปบัดนี้ไปส่งเอาบ่ปูจังได
ไปนั่งเอาบ่แม่นส่ง
ค่ะ
ไปนั่งเอา
ค่ะ แนวทางตัวเลข ค่ะ ได้ตัวใดล่ะปูไปนั่งเอา
ตัวเลขเนาะปูได้กะ เลข3ตัว ได้639
639ค่ะ
เลข2ตัวกะ52
52เลขสองตัวได้52
แม่นอีกตัวหนึ่งกะ อีกตัวหนึ่งก็ได้75
ค่ะ
ปูก็ได้เท่านี้ละเพราะว่าปูก็เห็นเท่านี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ 3639กับ52กับ75
แม่น
ซึ่ง เมื่อนี้ ที่เห็นต้นเงื่อมลาบสาบทั้งหลังนี่ปู เป็นจังไดผู้เพิ่นได้โชคได้หมานบ่หรือว่า
กาซุ่มเพิ่นได้โชคได้หมานนำนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นกาเฮ็ดสายบุญเขามาเนาะเฮ็ดกับข้าเขามา
ค่ะ
ได้ผู้ละเล็กละน้อยเพิ่นก็รวบรวมกันมา
ค่ะ
ได้ผู้ละเล็กละน้อย
ค่ะ เอาฝาก FC นำแน่ปูถ้าเพื่อ FC เพิ่นอยากจะทำบุญน้ำปูปูนี่ ต้นเงินนี่จะไปสร้างทางด้านใดปู
ที่ไปสร้างหอระฆังที่ว่าปู่เฮ็ดหอระฆังอยู่นี่ละ
อ๋อค่ะ ไปสร้างหอระฆังเนาะ
ก็ได้ แมนก็สิได้เท่าใดก็กับปู่ก็สิไปสร้างเท่านั้นละปีหน้าก็สิหามาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนเสร็จพุ่นละ
ค่ะ
ระฆังเฮาก็ราคามันก็ สูงอยู่เนาะ
ค่ะ
ปีนี้ได้เท่านี้ว่าปีนี้ว่าสิ ได้ก็สิไปมุ่งไว้
ค่ะ
ไปมุ่งไว้ให้มันปีหน้าเฮาก็เก็บหอมรอมริบเขามาบางก็รวบรวมเขามากันมาหากันกับไทบ้าน
ค่ะ
ไทบ้านเขาเจ้าก็เก็บมาซอยแล้วรวบรวมเขามาหากัน
ค่ะ
ก็สิจ้างสร้างเพิ่นมาต่อเติมเบียก
ค่ะ
ปีนี้ก็ว่าสิให้ มุ่งไว้ได้ ปีนี้ให้มันได้มุ่ง
ค่ะ
ปีหน้าเฮาก็สิหาต่อมาอีก
ค่ะ
เก็บหอมรอมริบมา
ค่ะ
สายบุญกาถ้า สิทำบุญนำกา
ก็คัน FC สายบุญอยากจะทำบุญสร้างหอระฆังร่วมปู ร่างทรงชัยหน่อยก็ปูบอกโทรบอกเบอร์โทร FC ไหมนะปู
อะไรก็
เบอร์โทรของปูน่ะเพื่อ FC เพิ่นอยากจะสร้าง
เบอร์
หอระฆังน้ำปูเนาะ
โทร ปู
ค่ะ
จำบ่ได้ <laughs>
สงกรานต์แล้วบัดเทื่อ FC เพิ่นอยากทำบุญน้ำ ปูเนาะบัดต่อยอดสร้างหอระฆังเนาะเนาะปูเนาะเอาเบอร์โทรฝาก FC เพิ่นใหม่แน่ปู ผู้ละเท่าใดก็บ่ว่ากันดอกเนาะปูเนาะ
แม่น
ได้ร่วมกัน
ผู้ละ10 บาท20
สร้าง
บาทพอได้เติมกันกะ
ค่ะ
ซอยเฮ็ดซอยสร้างเนี่ยเด้อฝากฝังไว้น้ำพวก FC ล่ะ พวกท่านอยู่ไกล บุญตกใสกะ
เบอร์โทรกะ
มาเฮ็ด
093
ค่ะ
479 1082
093479
1082
1082ค่ะ นี่เป็นเบอร์โทรของปูเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะสั่งหอระฆังร่วมกันกับปูสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้วค่ะพี่น้องคะ ปูเราเท่าใดก็บ่ว่ากันกาดติดต่อปูตามเบอร์โทรที่ปูบอกละค่ะเดี๋ยวแอดมินจะถึงทีมขึ้นให้ท้ายคลิปให้อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องสำหรับ เบอร์โทรของพ่อปูหลังทรงสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะสั่งหอระฆังร่วมกันกับปูสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้วค่ะพี่น้องคะ ปูเราเท่าใดก็บ่ว่ากันกาดติดต่อปูตามเบอร์โทรที่ปูบอกละค่ะเดี๋ยวแอดมินจะถึงทีมขึ้นให้ท้ายคลิปให้อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องสำหรับ เบอร์โทรของพ่อปูหลังทรงชัยหน่อยนะคะพี่น้องค่ะซึ่งหอระฆังกะบ่ได้ไปฮอดใสมาใสยังเป็นเสาเธอเลยอยู่ในวัดอยู่ค่ะ
ยังเป็นเสาเธอเลยอยู่
พี่น้อง FC ค่ะ
<laughs>
ซอยมาซอยปูสางเนี่ยให้มันแล้วมันทัวเนี่ยค่ะ ปูก็อยากแล้วเนาะพี่น้อง
ครับ
FC เนาะ
ครับ
ค่ะ กะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูมือนี่กะ มี6395275ปูถือไว้ให้ FC นะปู
กันเด้อ <coughs> กะนี่เด้ออัน
ค่ะ
ดอกไม้สวรรค์ที่ปูได้มาเนาะปูก็ไปนั่งเอา
ค่ะ
ปูก็เห็นตัวนี้ละ
ค่ะ
639
ค่ะ
เลขสองตัวก็ 5275
ค่ะ ค่ะ
ที่ เลขสามตัวนี่ก็ให้ซับกันเอาเด้อ
ค่ะ
เนี่ยซับกันเอา
639นี่มันมาปู
แม่นเนี่ย639นี่ให้ซับกันเอา
ค่ะ
<coughs>
ตัวใดที่ปูมั่นใจ
ตัวปูมั่นใจเนาะปูก็มั่นใจ
ค่ะ
ตัวนี้
75
75
ค่ะ
ปูก็สิบ่เว้าคือจังงวดว่าหันเนาะ
ค่ะ
ปูปล่อยออกไป 17 <laughs> งวดที่แล้วมันก็บ่เข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปูก็มั่นใจ17ปูก็ว่าสิอดเข้า17มื้อ
ค่ะ
ปูก็บ่อดเข้าปูก็กินมาม่าเด้
<laughs>
ยังบ่ทันครบ
จ้ะ
17มื้อ
ค่ะ
มันก็มาออก18เนาะ
ค่ะ
มันก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ปูก็เคยบอกไปอยู่ดอกตัวเลขของปูปล่อยไปมันก็บางที่มันก็ลงแต้มขึ้นแต้ม
ค่ะ
คือจังงวดที่ไปบอกอยู่ปกปิดเนาะปูก็บอก
ค่ะ ค่ะ
85มันก็มาออก57มันก็ลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
อยู่วัดปกปิดนะ
ค่ะ
ตามปูให้มากก็ได้มันก็เป็นจังสั้นละแต่ว่าเลข3ตัวนี่ให้ซับกันเอา
ค่ะ
บางที่9นี่สิเป็น6ก็ได้เด้อ
ค่ะ
หกตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นเก้าก็ได้
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าปูงวดที่เรียกว่าหันเนาะปูก็ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
ค่ะ
กะหลายงวดแล้ว ที่งวด ปล่อยออกไป92หันเนาะ 62หันปูกับปล่อยออกไป62มันก็มาออก92
ค่ะ ค่ะ
หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ปูก็ว่าไปอยู่ ก็ให้ FC นี่ให้ไปซับกันเอา
ค่ะ
เนี่ยเรียกสามตัวนี้ มันก็บ่หลายหางดอก นี่ที่เอาก็ที่ไป39หรือ63 เนี่ยหรือ69ไปจังที่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขของปูก็มีเท่านี้ละ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ปูก็ ให้ว่ามันใจท่อกันละไปเลขสองตัวนี้
ค่ะ
เลขสองตัวนี้
52กับ75นี่บ่ปู่
แม่น52กับ75นี่
ค่ะ
ให้กลับกันเอา
ค่ะ ข้างใต้ก็เป็นเบอร์โทรของพ่อปู่ร่างทรงชายน้อยเนาะค่ะเนาะ
แม่น อันนี้ก็เบอร์โทรเด้อ
ค่ะ ปูจับตรงๆกระดาษตรงๆปูค่ะ ค่ะ FC ท่านใดถ้าอยากจะร่วมสร้างหอระฆังกับปูกับเบอร์โทรของปูกับยึด ทางใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โทรหาปูร่างทรงชายน้อยได้เลยถ้าอยากสร้างหอระฆังซอยปูนะคะ พี่น้องค่ะ ซึ่งหอระฆังกะยังบ่ได้ไปใส่มาใส่มีแต่เสาเธอเลยอยู่ค่ะ ค่ะ ปูก็อยากแล้วเนาะ
เพราะว่าสงกรานต์นี่ก็สิพาเริ่มอีกละบัดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวสร้างเบิ่นมาต่อเติมอีก
ค่ะ ค่ะ เอากะ สำหรับคลิปนี้กะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปู่ร่างทรงชายน้อยเนาะมี639กับ52กับ75เนาะปูเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ละ
ซึ่งตัวที่ปูมั่นใจหลายๆ ปูเน้นให้ FC อีกเทื่อนึงเนี่ยปู
75เด้อ
ค่ะ
ก็มักทอๆกันละกับ52เนี่ย
ค่ะอ๋อ75กับ52นี่ปูมักทอๆกัน
แม น
ค่ะ
แต่ว่าเลขงวดนี้เนาะ ปูสี วิ่งให้เนาะ
ค่ะ
ปูสีวิ่งเก้าให้เด้อ
พอวิ่งเก้า
แมน
ค่ะ
วิ่งเก้าให้
วิ่งไปที่เก้าบนหรือล่างปู
อันนั้นที่วิ่งนี่ปูมั่นใจมันสิอยู่บน อยู่บน
วิ่งเก้าบนเนาะปูเนาะ
แมน
ค่ะ
กะ เบิ่งเอา FC ก็ได้
ค่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาด้วยค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขของผู้ปู่ร่างทรงชายน้อยค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาปูเพิ่นให้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายให้
01 หรือ10กับปู
10
โอ้10ซึ่ง
10ตรงๆ
ทางแอดมินบ่ได้มาถ่ายซึ่งงานหลายบ่ได้เขามาถ่ายโค้งสุดท้ายของปูเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินจะมาตามให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายพอปูร่างทรงชายน้อยเนาะค่ะ